สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องราวการระเบิดฐานทัพรัสเซียที่เป็นการระเบิดที่ใหญ่มากๆนะครับผมเกิดขึ้นมาแล้วก็เรียกได้ว่ามีการออกมาพูดถึงกันในหลายรูปแบบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้กันแน่ เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้ฐานทัพอากาศแบบนี้เนี่ยปกติแล้วอะมันจะต้องมีการป้องกันที่เยอะมากๆทุกคน เพราะว่าฐานทัพอากาศเนี่ยถือได้ว่าเป็นอะไรที่มีมูลค่าสูงมากถูกไหมเครื่องบินเนี่ยมันแพงมากนะครับผมเครื่องบินรบเนี่ยโคตรจะแพงเลย แล้วมีแบบเก็บไว้เต็มไปหมดอ่ะมันก็ต้องได้รับการดูแลรักษา รวมไปถึงมีเรดาร์มีระบบคอยป้องกันไม่ให้มันถูกโจมตีอย่างง่ายได้ แต่จู่ๆฐานทัพอากาศของรัสเซียในไครเมียเนี่ยนะครับผมฐานทัพอากาศ Saki ได้ถูกโจมตี จนเกิดระเบิดอย่างรุนแรงเลยนะครับลองดูรูปนะครับผมนี่คือรูปก่อนที่จะเกิดระเบิดนะแล้วก็รูปหลังเกิดระเบิดเนี่ยเละหมดเลยนะครับผมความเสียหายเนี่ยเยอะมากๆ ดูจะมีเครื่องบินแค่บางลำเท่านั้นนะที่พอจะแบบเหลือมาได้อะแต่ก็น่าจะพังไปหลายส่วนมากๆเหมือนกัน คือมันดำเละไปหมดเลยนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฐานทัพอากาศ Saki นี้กันแน่นะครับผมทำไมถึงต้องเป็นเรื่องที่เอามาพูดถึงกันในตอนนี้ก็แค่การระเบิดฐานทัพนี่คือหนึ่งเลยอย่างที่เราบอกไปข้อแรกว่าฐานทัพอากาศแบบนี้เนี่ยมันมักจะต้องมีการป้องกันที่ดีมากๆอยู่แล้ว2นะครับผมการโจมตีในครั้งนี้เองเนี่ยรัสเซียได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่การโจมตีของทางฝั่งไหนเลยยูเครนไม่ได้โจมตีเราอเมริกาก็ไม่ได้โจมตีเราแต่มันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุมากกว่าแล้วอุบัติเหตุอะไรล่ะทำไมมันถึงระเบิดได้มากขนาดนั้นเลยครับผมเห็นไหมภาพ before after เนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุแม่งร้ายแรงสุดๆไปเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุว่ามีช่างเครื่องบินคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปสูบบุหรี่ใกล้คลังน้ำมันแล้วพอสูบไปปุ๊บเนี่ยโอ้ยเกิดระเบิดตู้มขึ้นมาเลยนะครับผมก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ยพังไปหมดเลย ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ออกมาบอกว่าอันนี้โป๊ะแตกแล้วฟังแล้วโอ้โหมันไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลยนะครับมันดูแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยระเบิดน้ำมันเนี่ยคลังน้ำมันระเบิดมันจะระเบิดอะไรได้ทั้งฐานขนาดนี้เลย มันเยอะมากๆถูกป่ะดูจากในรูปเนี่ยเละทั้งฐานนะครับผมมันดูไม่น่าเป็นไปได้กับการที่ว่าจะเกิดคลังน้ำมันระเบิดออกมาทำให้หลายฝ่ายเนี่ยพุ่งเป้าไปที่การโจมตีจากยูเครนซะมากกว่านะครับผมโจมตีโดยใช้จรวดท็อกก้าอยู่นะครับหรือว่า OTR 21 ท็อกก้านะครับผมไออันนี้เองเนี่ยก็เป็น missile ยิงมาตุ้มตุ้มตุ้มถูกปะแต่หลายหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่มันมีการพบสิ่งที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นนะครับทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยยิ่งแดงขึ้นมาเลย นั่นก็คือการพบ stabilization fin หรือว่าครีบที่คอยทำให้ขีปนาวุธเนี่ยมีเสถียรภาพขณะบินอยู่แบบ BSU 60 นะครับผมซึ่งมันเอาไว้ใช้สำหรับจรวดต่อต้านเรดาร์ก็คือจรวดที่จะสามารถหลบเรดาร์ได้ นั่นก็คือจรวดที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้จรวด AGM 88 HARM นะครับผมจรวดของอเมริกาที่ไม่เคยส่งมอบให้กับยูเครนเลยด้วยซ้ำแล้วก็เครื่องบินของยูเครนเนี่ยไม่สามารถมีระบบในการยิงจรวดนี้ออกมาได้ทำให้หลายๆคนบอกว่า อาจจะเป็นความช่วยเหลือของอเมริกาหรือเปล่าเนี่ยช่วยมาถล่มให้หรือไม่ก็อาจจะช่วยเหลือกันทั้งอเมริกาและยูเครนเลยอเมริกาเปิดให้ก่อนเลยนะครับอาจจะทำลายเรดาร์ระบบป้องกันไปก่อนแล้วค่อยให้ยูเครนเนี่ยใส่ท็อกก้ายูเนี่ยยิงยัดลงมาอีกทีนึงจนฐานทัพเนี่ยมันเละไปหมดเลยนะครับแล้วทำไมรัสเซียต้องปิดข่าวบอกว่าเป็นอุบัติเหตุล่ะเพราะว่าถ้าบอกว่าถูกถล่มเนี่ยนะครับผมทุกคนก็จะบอกว่าอ้าวทำไมฐานทัพอากาศที่มันควรมีการป้องกันที่สุดยอดเนี่ยถึงโดนถล่มแบบนี้ได้ถูกไหมก็จะมีความกังขาเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลายๆคนก็ถามว่าแล้วทำไมอเมริกาเนี่ยไม่มอบ AGM-88 HARM ให้กับทางยูเครนเลยอะไรครับผมเอามายิงไปเลยนะครับคือมันแพงมากยังไงอะไรครับผมปัญหามาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละมันแพงจริงๆนะครับผมราคาเนี่ยนะครับอย่าง AGM-88 HARM เนี่ยราคาอยู่ที่ลูกหนึ่งอ่ะเกือบ10ล้านบาทนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นลูกแบบ AGM-88E อย่างเงี้ยราคานี่แบบ30ล้านต่อลูกได้ครับผมคือแพงมากๆจริงๆอ่ะจรวดลูกละ30ล้านหรือว่าจรวดลูกละ10ล้านแบบนี้มันก็คงไม่ได้ให้กันง่ายๆนะครับแต่เอาจริงๆอเมริกาก็มอบความช่วยเหลือให้กับยูเครนเยอะมากๆเลยล่าสุดก็เพิ่งมีการช่วยเหลือเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าสถานการณ์นี้จะออกมาเป็นเช่นไรแต่เอาเป็นว่าสถานการณ์ในตอนนี้เองอ่ะเริ่มที่จะมีลับลมคมในมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มที่จะมีการแทรกแซงจากนานาชาติเข้ามาขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเองเนี่ยก็มีข่าวว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะส่งทหารมาช่วยทางรัสเซียรบกับยูเครน 100,000 นายถูกไหมแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยจะมาได้กี่นายนะครับเพราะว่าการขนส่งทหาร 100,000 นายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับผมเป็นเรื่องที่ใช้กำลังเยอะมากๆอ่ะก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะมีการมาช่วยเหลือจริงๆอะไรยังไงไหมตรงนี้เองเนี่ยก็รับฟังข่าวกันไปก่อนนะครับฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่ออะไรกันเยอะนะครับผมข่าวในช่วงสงครามเนี่ยมักจะมีการใส่สีตีไข่ไปอยู่แล้วนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มันโน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันออกมาได้เลยนะคิดว่าใครโปะแตกกันแน่ใครพูดความจริงใครพูดความหลอกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแต่ขอให้เคารพซึ่งกันและกันด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยต่อกันไม่จำเป็นต้องด่ากันอย่างเดียวนะครับเราแลกเปลี่ยนกันเราจะได้เข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นเราจะได้พยายามโน้มน้าวให้เขาเชื่อในแบบที่เราเชื่อได้ถูกไหมถ้าเรามาใส่กันด้วยกำลังเรามาใส่กันด้วยคำพูดที่รุนแรงอ่ะมันไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์อะไรเลยนะครับผมมาช่วยกันค่อยๆเปิดความคิดค่อยๆให้เขาได้เห็นว่าเรามองยังไงค่อยๆแลกเปลี่ยนความคิดกันผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ